ผมขอผมขอรอบนี้ ผมขอผมขอ ผมขอไป ผมขอโชว์ฝีมือ โชว์สูตรลับ สูตรเด็ด สูตรเด็ดพระโขนง oh my god โคตรโคตรเลเซอร์สาม layer แม่ แม่ อะไรวะเนี่ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Together ซึ่งมันก็เป็น map ที่ก๊อปมาจากเกมเกมหนึ่งใน Steam นะ โดย map นี้นะฮะคอนเซ็ปต์ก็ง่ายๆเลยนะ มันเป็น map ที่เราเนี่ยจะทำการร่วมมือกับเพื่อนๆเพื่อโดด obby ผ่านด่านต่างๆ ประมาณนั้นเลยนะฮะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ง่ายมากนะ แต่ว่า gameplay มันจะง่ายหรือเปล่าก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาลองเล่นกันดีกว่า ก็กด play มานะฮะ แล้วก็เลือกห้องนะ ซึ่งห้องในเกมนี้นะฮะค่อนข้างจะสามัคคีกันมากๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าเกิดผมเข้าไปเนี่ยผมจะโดนเตะใช่ไหม นี่ไงเรียบร้อย <laughs> โดนเตะไปแล้ว ไม่รู้ทำไมนะเวลานั้นคนที่แบบมาอยากได้กับเพื่อนอ่ะแทนที่จะไปสร้างเซิร์ฟวีนะฮะชอบมาแบบสร้างห้องไอ้นี่นะ แล้วก็เตะคนอื่นที่ไม่เกี่ยวรัวๆเลยอ่ะแล้วมันก็แบบไม่ได้ไปสักทีนะแบบเนี้ยผมผมกดเข้าไปอีกอ่ะอ้าวเรียบร้อยเป็น private ไปละอ่ะคนนี้อ่ะเตะไหมอ๋อโอเคไม่เตะไม่เตะมากันสามคนนะฮะเริ่มเลยนะตาแรกโอเคเลือกด่านนะ ซึ่งผมจะเลือกเป็นเออด่านหนึ่งแล้วกันนะ เพื่อความง่ายดายอ้าว player ไม่พอเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าผมมากันสามคนเหรอ
เออ
โอ้ finally กว่าจะได้เริ่ม โอ้โห โคตรนานเอาล่ะ ตอนนี้ใครเป็นหัวห้องไม่รู้นะ ให้เขาเลือกด่านเองเลย ผมเลือกไม่ได้ ไม่ใช่หัวห้อง มาดูกันว่าเราจะไปรอดกันไหมนะ โอเค ด่านอะไรไม่รู้ แต่ว่าไปกันเถอะ มากันสามคนนะฮะ let's go let's go let's go ตายไหมเนี่ย ระวังนะเพื่อน นายขึ้นไปก่อน เราเป็นตัวเขียวนะตอนนี้ เอา <laughs> เรียบร้อยตาย เอาละมา ต่อตัวกัน ต่อตัวกันเพื่อน ต่อตัวกัน ต้องมีใครสักคนไปโดดเหยียบปุ่มนะอ่าแดงขึ้น แดงขึ้น ฟ้า ฟ้าขึ้น ฟ้าขึ้น ขึ้นไป let's go โอ้เอามาฟ้าขึ้นมาเลย ฟ้า และอย่าดันแล้วนะฟ้า เฮ้ยฟ้าใจเย็น โอเคฟ้าไปเลยฟ้า let's go เรียบร้อยเบเบ้ได้ทางผ่านแล้ว กว่าจะได้เอาไปต่อไปต่อกันไปต่อกันเข้าประตูด่านต่อไปนะฮะ อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเรามีเชือกติดกันด้วยว่ะ เป็นแบบการรั้งเหนี่ยวจิตใจ โอ้ยเพื่อนมานี่ดิอย่าอย่าอย่าแบบอย่าดึงดิ <laughs> มานี่รั้งเหนี่ยวจิตใจ ฟ้าฟ้าไปอยู่นู้นทำไมอ่ะ ฟ้ามาช่วยกันหน่อยดิ ค่อยๆกันโดด ไป ดึง ไม่ขาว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 อ๋อ คือเราต้องแบบเอาเพื่อนลงไป เอ้า คือเราต้องเอาเพื่อนลงไปกดปุ่มสีเหลืองนะ มันต้องมีใครสักคนแบบ slope ลงไปอ่ะ เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ แล้วฟ้านิ่งไปแล้ว ฟ้าเราเรียบร้อยนะฮะ เหมือนจะเน็ตหลุดหรือเปล่าเนี่ย ค้างไปเลย แล้วแบบค้างแบบแข็งมากด้วยนะ ทำอะไรไม่ได้เลย เอาเอาแล้วโดดไปไหนเนี่ย เอา เออฟ้ามาแล้วฟ้ามาแล้ว มายังฟ้า please เลิกไปกรอกน้ำให้แม่ได้แล้วมาช่วยกันหน่อย <laughs> ยังไม่มายังคงไม่มาแถมลอยได้ด้วยอะไรวะเนี่ยเฮงเจียหรือเปล่า
Many, many minutes later.
ฟ้าเลิกกระตุกได้แล้วผมไม่ได้กระตุกเลยเนี่ยเพื่อนเราแบบเคลื่อนที่ smooth มากนะฮะยกเว้นไอ้ฟ้าคนเดียวนะมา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 แล้วมาแล้วไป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 โอเคผมลงผมลงโอ้ยใครก็ได้ลงไปหน่อยโอเคฟ้าลงฟ้าลงฟ้าเหยียบฟ้าเหยียบไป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 หน้าไปหน้าไปหน้าโอเคกว่าจะผ่านเอาไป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 แดงไปเลยแดงไปเลยอย่าอย่าเพิ่งลงหมดนะโอเคถ้าถ้าเกิดลงหมดมันจะตาย <laughs> เรียบร้อยขาวเข้าเลยด่านต่อไปด่านอะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ไม่มีเชือกแล้วให้แบบผลักกระดานแล้วก็เดินไปโอเคสามัคคีคือพลังนะฮะจังหวะนี้โอ้ทีมเวิร์กโอเครู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะ work แล้วฟ้าโอเคฟ้าตายหรือใครตายวะเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้โอ้เดี๋ยวโอเคไปไปไป let's go let's go ไปเขียวฟ้าโอเคผมเป็นเขียวนี่หว่าผมลืมไปผมคนสุดท้ายอ้าวไม่ใช่ฟ้าเราจะตกนะฮะเรามาก่อนต่อไปอะไรเนี่ยอันนี้เหมือนเป็นแบบเป็นแพลตฟอร์ม obby สักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งเหมือนจะต้อง solo solo หรือเปล่าเนี่ยเอาแล้วฟ้าแล้วขาวหลงดงไปทำไมวะเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปขาวเอาไปสองคนซะละเดี๋ยวไปเบียดกันหรอกเดี๋ยวก็เบียดกันตายหรอกเพื่อนตายไหมนั่นไงตายตาย <laughs> นั่นไงตายฟ้าโกกัวสู้ๆนายแหลกมากเลยอ่ะสู้ๆนะโอ้โหดูเขาแบบ <laughs> โดนกลางอากาศเขาตายไหมโอ้โหเขาไม่ตายด้วยโคตรแห่งเจียเอาไปเอาฟ้าไปเรียบร้อยฮึบโอเคผมถึงแล้วผมถึงแล้วปึ๊บเรียบร้อยเข้าประตูฟ้าสู้ๆฟ้าเป็นนายเยอะมากเลยอ่ะจู่ๆนายก็หลับเดี๋ยวจู่ๆนายก็มานี่นายแบบแอบได้ที่โรงเรียนหรือเปล่าเนี่ยฟ้าสู้ๆฟ้าสู้ตายแต่ถ้าไม่สู้เดี๋ยวเตะออกเลยนะเอ้าใครตายอ่ะโอ้โหฟ้าตายแล้วแบบเริ่มใหม่หมดเลยโอ้ my god มากันอีกรอบหนึ่งนะฮะรอบนี้เปลี่ยนห้องนะแล้วก็เปลี่ยนคนด้วยหวังว่าเราจะไม่เจอคนแบบฟ้าอีกที่แบบโคตรปิงนะฮะตอนแรกอาจจะผ่านกันอยู่แล้ว <laughs> แล้วเขาก็ตายโอเคด่านแล้วเนี่ยด่านโซนิกหรือเปล่าเนี่ยมีแบบมีอะไรให้เก็บด้วยว่าแต่ผมสีไหนโอเครอบนี้ผมสีน้ำเงินนะฮะเอ้าแล้วใครตายวะเนี่ยไปไปเหลืองเหลืองอีสปอร์ตมากเหลืองไปก่อนเลยเหลืองไปก่อนเลยเดี๋ยวที่เหลือตามไปใจเย็นนะเจนนะเทาเทานายต้องทำให้ได้เทาเทาเทาไหวไหมเทาต้องทำให้ได้แดงอย่าตกนะดำด้วยโอ้โหมาเยอะเหลือเกินเดี๋ยวก็งงก็เอาเรียบร้อยผมไปบ้างผมไปบ้างขอไปบ้างขอไปบ้างผมแบบโดดอีสปอร์ตอีสปอร์ตสุดๆไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห easy มาก easy มากเข้าเลยเข้าเลยเอาประตูไม่เปิดอะต้องเก็บให้หมดก่อนเหรอเก็บพวก point พวกเนี้ย สู้ๆเทาโอเค เราไปแล้วเราเข้าไปแล้ว เหลือแค่ส้ม อย่านะส้ม อย่าแบบทำลายความฝันของมวลมนุษยชาติ
One eternity later.
เอ้าส้มนิ่งไปแล้ว เออหัวห้องคลิกได้ไหมเนี่ยมันเตะคนออกไม่ได้ด้วยนะ เขายังไม่ได้อัปเดตมา ก็ โอเค <laughs> เกือบจะเปลี่ยนแล้วนะฮะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วส้มส้มสู้ๆส้มส้มส้ม เอาเลย R I X R I P เลือกเลยด่านอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มีเชือกด้วยอย่าบอกนะว่าต้องโหนกันอีกแล้วอ่ะนี่เราเป็นหน่วยซิลหรือไงเนี่ยอะไรตกมาอะไรตกมาเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งลงไปโอ้มันต้องไปไหนเนี่ยลงไปหรือเปล่าผมโหนตัวแล้วผมโหนลงไปผมหน่วยซิลลงไปลงไปหน่วยซิลหน่วยซิลรอบนี้ ส้มโอเคส้มสวยงามดึงขึ้นดึงส้มขึ้นขึ้นมาส้มโอเคผมเป็นสีแดงนะฮะย้ำอีกรอบหนึ่งนะไปต่อไปต่อโอ้ เกือบเกือบเกือบโอ้ เดี๋ยว ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขาวขึ้นขาวขึ้น เอาล่ะน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเอ้ยน้ำเงินน้ำเงินไม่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 น้ำเงิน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 อย่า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 ถอยกลับมาก่อนโอเคโอเค ได้แล้วได้แล้วโอ้ยแล้วใครไปโดน obby ตายวะเนี่ย ขึ้นไปโอเค เทาขึ้นแล้วใครต่อใครต่อโอเคเหลืองไปเหลืองไปดำขึ้นมาก่อนดำดึงดำขึ้นมาดึงขึ้นมาก่อนโอเคไหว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 เอ้า อ๋อ เดี๋ยว มาด่านต่อไปได้ไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้น แต่ผมว่าเราน่าจะเจอนรก วี สอง นะฮะคือ อีหยังวะเนี่ย นั่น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 แสงมายิงมาแล้วระวังเพื่อนเพื่อนโอ้โนเรียบร้อยผมนั่งดูแล้วจะมีใครได้ไปไหมเอาไปเลย ขึ้นไปขึ้นไป yes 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 ระวัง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 ไม่ไม่ไม่โอ้โหเบร สูงขนาดนั้นใครจะไปรอดวะเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตั้งสามอันเลย ผมไปผมผมขอผมขอรอบนี้ผมขอผมขอผมขอไปผมขอโชว์ฝีมือโชว์สูตรลับ สูตรเด็ด สูตรเด็ดพระโขนงโอ้ my god โคตรโคตรเลเซอร์สามเลยเยอะ แม่ แม่ อะไรวะเนี่ยพี่ดำเราไปแล้วสติตี้เราสติสตังโอเคพี่ดำไปก่อนพี่ดำสู้ๆจ่าฝูงสู้ๆจ่าฝูงสู้ๆจ่าฝูงตายไปแล้วบทเรียนในวันนี้นะฮะคือถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นเกมนี้นะ อย่าเล่นกับคนแปลกหน้าเอาเพื่อนมาดีกว่าอย่างน้อยสักคนหนึ่งมันก็จะสามารถเล่นด้วยกันได้อย่าหาทำแบบนี้นะฮะไม่งั้นเราจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้ที่แม้แต่จ่าฝูงก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะโอเคเข้าไปรอดเข้าไปรอดรอบนี้เราไม่เข้าไปรอดแล้วว่ะโอ้ my god โคตรโปรเฮ้ยไม่ไม่ไม่